รถสองคันคนจะได้มาหลาย
บ่โสได้เฮ็ดงานเฮ็ดการดอกพี่น้องอุ้ยแตกพโยงมาเบิดเด้อพูดอ่ะ วานว่ามึงมาลำวานนี่ทั้งกุนกับปุ่นเพิ่นบ่เคยเห็นรถไถใหญ่ <laughs> พยายามสูบนะ พ่อใหญ่นี่เจ้าของหน้าได้ครับนี่ เฮ็ดจะได้พ่อ
มาตรวจงานเนี่ย เป็นตะเลี้ยวอยู่
โอ้ จังว่าที่ผมมามันเป็นจังไดดอกนี่เป็นพี่ๆอ่ะจังหน่อยไหม <laughs> โอ้ยถามเฒ่าแก่เพิ่นพุ่นเด้อพ่อผมก็บ่จักคือกัน โปรด ว่าอุบลเข็นสิ่ง มาอีหยังงูไปหายกใหม่ยกไร โอ้ย คือว่าไปหายกใหม่ยกไร เอาเว้าถึงเรื่องนี้แน่เว้าถึงเรื่องอ่อนประสบการณ์เนี่ยครับมัน อ่อนประสบอ่อนหัด ก็มือไม้หัดดัน
เฮ้ยมาเว้าคลิปเดียวมันก็ได้คลิปเดียวนะเว้ย
มาบอกคลิปเดียวนี่เราจะไปบอกได้คลิปไร
เฮ็ดจังได๋คมไปเฮ็ดจังได๋คมไปเม็ด
ไปหายมันคืนเนี่ย เพจเสียเบียว่าแต่คนเมืองล้านสองขี่รถลงสาซ้ำนี่ก็บ้ามึงโอ้ บ้าอี บ่ได้สูบหรอกยาบ่นี่
สูบยาขั้นบางทาง กินผง กินจัง
เฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องมื้อนี้ก็เที่ยงบ่ายบ่ายสองแล้วเฮ็ดเฮาก็ได้ชั่วโมงหนึง ใครดอกแต่เพิ่นเหมางานแพงทั้งบ้านอาจารย์เพิ่น เหมา11,000เฮ็ดอยู่เครื่องมือก็แล้วเว้ย
โอ้มานี่
เมางานเพลง
เมาแพงเขามาสิไปจ้างเขาตัวอีหลี
โอ้ย
เมาบ่ฟังซั่นตัว
ราคามันดีกว่ากันแหม
โอ้ยมันข่อยเป็นเจ้าของหน้าได้ยินข่อยก็จ้างเครื่องเดียวเท่านั้นแหละ
ผมมาจังได๋ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดงาน5,000 2 ชั่วโมงแล้วโอ้ยหวานเจี๊ยบยังบ่แดงมาจวด
จวด ไปจวดผู้เดียวอีกไปจวดแบบสามเหลี่ยม
เบิด โอ้ยเนาะโอ้ย
ยอมละ
เฮ็ดงานก็บ่ได้ยังเงินดอกพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง
เดี๋ยวเว้าไปลวงๆเรื่อยๆแล้วขนาดนอกเจ้าหาซื้อแต่เรา
บ่อยู่บ่นอน บ่อยู่
มาเฮ็ดงานนำเพิ่นบ่มีมื้อใดบ่ได้พอดีกีพี่น้องโอ้ยใส่มื้อละ 2-3 ขวดไง
มันมีดีกว่าดีกีอีกอยู่เด้
เอาเรื่องนี้มั่งเอาเรื่องนี้มั่ง
ตำรวจบอกสามเหลี่ยม
เออมันดีกว่าดีกี
เรื่องอันอ่อนหัดนี่นะ ก็ประสบการณ์บ่ถึงนี่
เอาสิมาหาเฮาหยังก็เป็นซี้ใส่ผู้อื่นก็สิเป็นหยัง
เอาก็ถามเจ้านี่แหล้ว
สิถามเฮาเฮ็ดหยัง
เขาคอมเมนต์ได้สมอย
เขาด่าเดี๋ยวด่าคักด่าซะด่าใส่
โอ้ยด่ากระซ้ำตัวมันบ่ได้ด่าปานมันเจ็บมันปวดก็เหยียบน้ำสิเห็น
มันบ่ได้จ้างเฮาดอกบักมันด่าเฮานะ
มันเก่งมาแต่ไสยังว่าเขาอยากพ้อมันเลยเดี๋ยวนี้
เก่งมาแต่ท้องพ่อท้องแม่มันตัว
เขาไปเบิ่งเฟซแต่ละบักมันมีรถจักบักมันมีอยู่ว่าจักเขาบ่ลงโซ่ซื่อ
เจ้า เขาบ่ถ่ายลงมือถือ
แม่นพวกเขาพวกเก่งๆพวกเก่งๆน่ะเขาบ่ถ่ายลงได้
เขาบ่ได้ด่าเฮาดอก เขาบ่ได้ด่าเฮาดอกเขาด่าผู้ถ่าย
เขาด่าหมอถ่ายเมื่อกี้
เออ พวกเก่งๆเขาบ่ถ่ายลงยังวะ
โอ้ยเขาด่า
โอ้ ตาขวา ว้ายเต็มเลยสายอยู่ใส่ระบาดนี่ ใส่
พูดมองผู้สาวไปว่ากินหนาว
โอ้ยตาย
ใช่ตัวเขาบอก
สาวคู่อีก
เดี๋ยวบีบแต่ผู้สาวเฉย ว่าบีบแต่ขนาดว่า
เอาบอกถึงเรื่องอ่อนประสบการณ์นะพี่น้องอ่อนหัด แต่ว่าได้เก่งนี่นะครับจังว่ามาเฮ็ดคลิปให้เขาเจ้าด่าเนี่ยครับคนด่าคนแหงด่าแหงเมืองดีโอ้ยล่มก็ล่มบาดนี่
นี่ละที่บอกแล้วผู้ใดต่อ
เพิ่นเว้ากับพี่น้องเพิ่น
บ่ได้บอกผมไผเด้
แต่ว่าแยกกล้องไปตัวทีมนะ
FC ทั้งลาว
แยกเนาะอยู่เนี่ยอันบ่าวอุบลเห็นถามหาหลายพี่น้องมันเป็นบ่าวอุบลเขียนสิ่งนะครับผู้มือนี่
เพิ่นยังพันตายดอกพี่น้อง
วันตาย
ยังมันตายแต่ว่าตาโกนหมดแล้ว
ห่วยว่าตายง่ายดิ
ยังคนก็ว่าเราไปอยู่นำเมียหน่อย
บ่มือไปมือบ่อยู่
นอนก็บ่ได้นอนว่าซั่น
เห็นว่าไปอยู่เมียหน่อยก็มือไปมือมา
นอนก็บ่ได้นอน รถเอียงซะมันคือห้องถิ่มเลย
โอ้ย
ตำกันมันคือ
ม่วนหลอกๆอยู่
เดี๋ยวเราเคยเอิ้นรถงานหลายบ่มีงาน
เฮ็ดจังได๋จังสิมีประสบการณ์ กูเป็นครูบาอาจารย์
บ่จักเขาก็บ่มีนะ
เฮ็ดจังได๋สิบ่อ่อนหัด
บ่จักแล้ว
ต้องไปเมืองเขาแล้วก็ไปด่าเขาแม่นบ่
ก็ตอนนั้นเว้ย
โอ้ยเนาะเบื่อหน่ายอีหลีว่ะ
นักเลงคีย์บอร์ดเลย
ด่าไปโดดไปหนองคนแห้งด่าแห้งเมืองดีครับแห้งไหนเงินหลายว่าซั่น
ผู้ใดล่ะได้
ไปละได้
เอาเขาแล้วได้ผู้ใดลงผู้นั้นก็ได้ <laughs> โหดผู้ใดโหดนั่งเงียงเกียวอยู่โหด
หมดครับรถต้องขีดตมให้เขาไทยมันบ่ได้เขาบาทได้
โหด โอ้ย
แม่น
มันได้หน้าได้ชื่อเสียงได้
ซื้อเสียงหม่องใดเขาจะเอาเงิน
ชื่อเสียงทางที่บ่ดีปานใดอะนะทางที่ว่าโง่ บึกคักบักอันนี้เขาว่า
จะลงไปทำไมเขาว่าลงไปเพื่อเขาว่า
โซ่กามดากเห็นกล่องบ่ได้ว่าซั่น
นั่นแม่นความเขาเถอะล่ะ
เอา
เห็นกล้องนะคันเร่งมันมาเด้เอ้าลูกน้องยังบ่ขับสิ่งเนี่ย
มันอิหยัง โอ้
โอ้ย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 
ปาด โอ้
ฟังเสียงมันเป็นพัน
เดี๋ยวอยู่บ่งานมื้อนี้
เนี่ยอยู่กับนี่นะ
เหยียบขี้งัวไปด่างซะแล้วบอกว่า
บ่แล้ว บ่ได้กินกาแฟงานบ่ได้
เฮ็ดให้หน้าสองไห้เป็นไห้หนึ่งพี่น้อง จักสิแนวใดล่ะจะได้มุนอุ้ยปุ้ยบ้านเตเฮ็ด กันแท้เพิ่นครับ บาดใหม่ มันถึงก็ไล่ลงมา เด็กเอามานำครับ บรรยากาศดีหลาย มันไผเราหัวมาดำสินี่มันคือเบื่อคือนายแต่ว่า วู้
ไม้ทอด
บอกดูไรเหยียบขี้ซ้ำ พูดอะว่าจักเอ็มลอยกาแฟ
กันแล้วกับเจ้ามันได้บ่หลาย
ว่ามันขึ้นมือละ600-700
โอ้3-400
ผมพากันเว้าเรื่องเงินเรื่องคำบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้เขาได้เงินหลายวะ
เอาส่วนแบ่งไว้ข่อยเด้อข่อยเฮ็ดคอนเทนต์ให้หลายเด้นี่จักไผก็ตามละตอนนี้
ในไล่กูไปบ่ได้ ไป250นี่
ขึ้นมือเดียวละ
เฮ็ดแนวอะไรพากันหมานเถอะเว้ย
คนยังไปบึง
ทางนี้ได้มื้อละ 140
ตาหลายแท้ขี่รถลงของตาเลยซื้อ เนาะพ่อใหญ่
แม่น
พ่อใหญ่เจ้าคือบ่มาบัด
มันมีสาอยู่บ่อยู่หันสาบ่
ข่อย ค่าเวียกข่อยค่าไปเฮ็ดไปขับยางข่อยน่ะ
จะมาตำขี้ดิน
ก็สั่นข่อยมาแล้วมื้อ
31,000
จะมาตำขี้ดิน
ตาโกนเบิดอะพี่น้องเรา
หนวดบ่โกนโกนแต่ตา
อุ้ย
เจ้าแก่หลายบัดนี้
เนาะ
อย่า
ตอนเป็ก
บ่
โอ
สาว
้
บ่มันแก่เม็ด
ยโอ้แม
สาม่
บ่
น
ทุ่มพอดี
มันแก่น้ำ
นายบักบกก็ว่าเนี่ยนี่
บ่โว้ยน้อยโพด
เจ้าสูบจะสร้างไว้เดี๋ยวบ่ได้สูบมาบ่
เออ หมามันบ่มีงามีง่วงเด้
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมานั่งถ่ายคลิป
ต่าง
ตัวน้อย
เพิ่นนี่ก็เรียมบาดนี้มาฮอดก็พาทาไปกินเขา นี่บ่ายสองยังบ่โนมาอยู่
มาเนี่ยคนหิวเขาเว้ย มือนึงก็กันอยู่บนโรงพยาบาลมาฮอดก็จอดรถเลย
4 โมง
โอ้ พูนพ่อใหญ่เจ้าของหน้าเราถ่ายอยู่พุ่น ถ่ายเข้าพ่อถ่ายเข้า ไม่เอาอยู่หรอกกูนี่
โอ้เฮ็ดดี
แล้วมาถ่ายจ่ายเงินพี่น้องโอ้ยก็บ่เฮ็ดงาน
พอเงินไปทาอยู่ยังบ่เฮ็ดงานให้เราอยู่โอ้ย
เหลือแต่ทีนี้เมื่อว่าซั่นเนาะ บ่ยากดอกจัก
ถ้าเป็นบ่แล้วบัดนี้ตัวก็บ่ได้เบิ่งตัวก็อยู่นี่
ไว้แล้วข่อยสิรับมันฮอด2 ทุ่มพุ่นเด้ ได้ไปเฮ็ดฮอดดึกปานใดก็ยังเฮ็ดได้อยู่
ตั้งล่าเราว่าล่ะ
ฮะ
ไปสั่งว่าแล้วก่อนเนาะ
โอ้ย สิมาอีกอยู่
ไผสิให้มาบ่ให้มาเด้ จักหน่อยเพิ่นซื้อรถตัวก็บ่ได้มาเหยียบกูจะสิ
ฮะ อ๋อบ่รถมาก็ได้ตัวซ้ำสิมา
โอ
โอ้
้
หัว
ตั้งขี่มาซื่อๆนี่
โอ้ยก็ขี่เอาเด่นซื่อๆเด้อ
จักหน่อยสิบ่ได้เห็นเบียดเขียวกับเบียดแหล่เด้บัด
เออผิดกัน
ผิดกันแน่
เมียบ่ให้มา
ไปไผไปมันเด้บัด
ไปหากันละลวงหน้าลวงหลัง
เออ
ว่าสิไปกับเพิ่น
ผลพี่น้องเราสิออกแปดแปดสร้างเรียบก็เจ้าฟอร์ดอีกวันนี่
พอดีไป
สร้างเดียบไปครับวันรถดุด
เออ
โอ้ย
พูดกับปุ่นไปครับ
ทางนี้สิไปหาอัดเฟืองดอกวัน
โอ้ยคักครบทีม
แตกกันแล้วเด้
ครบทีม เสื้อแดง บ่เสื้อดอกแกเว้า
เยี่ยม
ไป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 
ไปใส่ถ้ากินกาแฟอยู่
เอาไปล้างเกลือก่อนดอกซั่น เหยียบขี้มั่ว เอาไว้ โอ้ เดินประมาณครับ เอาพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้สาระแน่ มีสาระแน่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาด้วยพี่น้อง นมก็แตกตุ่มๆ อยู่ เจ้าของนาเพิ่นก็ทานะ <laughs> ยาวครับบาดนี้ ฮะ ว่าพวกมึงก็สร้างเขาได้เว้าเป็นพิธีซื่อๆ หยังก็ตาม ไปก่อน